รับรู้ล่วงหน้าเพื่อทำการรักษาที่ได้ผลมากขึ้น และในวันนี้มีการแจกเครื่องมือวัดความดัน เครื่องชั่งน้ำหนัก และยาสามัญประจำศูนย์ชุมชน ในการรักษาเบื้องต้น ให้แต่ละชุมชน จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอีกด้วย
คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงปัญหาขยะนะคะ อาจจะฟังดูเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ แต่แท้จริงแล้วปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ได้ง่าย ๆ ที่ตัวเราเองนะคะ เพียงแค่เราร่วมมือกันคนละไม้คนละมือ ส่งต่อไปถึงครอบครัวของเราชุมชนของเรา แล้วก็ยังขยายไปเป็นระดับประเทศนะคะ เพียงเท่านี้ปัญหาที่ว่าใหญ่นะคะ ก็จะสามารถแก้ได้ด้วยมือของพวกเรานี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำรวมไปถึงเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆค่ะ ยังคงส่งข้อความเข้ามาได้เช่นเคยนะคะ พิมพ์ ที บี แล้วตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็นทางสายด่วนก็ได้เช่นกันค่ะ หนึ่งหนึ่งสามสอง และอีกหนึ่งช่องทางกับหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์คุณผู้ชมนะคะ สามารถกรอกข้อความมาด้านหลังหนังสือพิมพ์ แล้วก็ส่งมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นในเมืองบางแสนกันอีกนะคะ ต้องไม่พลาดชมรายการสวัสดีบางแสนค่ะ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะโมนินและรายการสวัสดีบางแสน ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
ความจงรักภักดีต่อชาตินั้น คือความสำนึกตระหนักในคุณของแผ่นดิน อันเป็นที่เกิดที่อาศัย ซึ่งทำให้บุคคลเกิดความภูมิใจในชาติกำเนิด และมุ่งมั่นที่จะธำรงรักษาประเทศชาติไว้ให้เป็นอิสระมั่นคงตลอดไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดีบางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการสวัสดีบางแสนและมูนินอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมูนินพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศที่ชายหาดบางแสนค่ะ ซึ่งวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยค่ะ ว่ามาทำอะไรที่ชายหาดบางแสนแห่งนี้นะคะกำลังมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าค่ะ แน่นอนว่ามีนะคะกับโครงการ The Best of แสนสุขนะคะ ซึ่งเป็นการประกวดคุณภาพนะคะ ของผู้ให้บริการห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำสาธารณะต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงห้องพักห้องเช่าโรงแรมนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหาร และผู้ประกอบการชายหาดด้วยค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ กลุ่มเหล่านี้นะคะจำเป็นที่จะต้องพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้รับรางวัล The Best of แสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของผู้ประกอบการห้องน้ำห้องส้วมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาคารบริการน้ำจืดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในแต่ละที่นั้นเขามีการเตรียมการนะคะ มีการจัดการอย่างไร แล้วก็มีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง เพื่อให้ตัวเองได้เป็น The Best of แสนสุขค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียง
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่กับผู้ที่ดูแลโครงการนะคะ The Best of แสนสุขหรือว่าแสนสุขสุดยอดใช่ไหมคะพี่ธันวาหอมจันทร์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่ธันวาค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามว่าโครงการ The Best of แสนสุขหรือว่าแสนสุขสุดยอดนี้นะคะมีความเป็นมายังไงคะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะเอ่อเราจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าและบริการ
อืม
ในส่วนของบางแสนของเรานะคะ ให้ได้คุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะคะ
ค่ะ
ในการจัดโครงการของเราครั้งนี้เราก็จะทำในกับกลุ่มผู้ประกอบการทั้ง สี่ กลุ่มเลยนะคะ ก็กลุ่มแรกก็จะเป็นในเรื่องของห้องส้วมสาธารณะและอาคารบริการอาบน้ำจืดนะคะกลุ่มที่สองก็คือเป็นในเรื่องของร้านอาหาร
อืมค่ะ
กลุ่มที่สามก็จะคือหอพักห้องเช่า แล้วกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มผู้ประกอบการชายหาดบางแสนนะคะ ซึ่งเราจะตรวจกับทั้งผู้ประกอบการทั้งหมด ทั้งหมดทุกรายในในชายหาดบางแสนเลยนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้ทราบว่ากฎเกณฑ์ในของแต่ละกลุ่มกลุ่มประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
อืม แล้วเรามีการแนะนำหรือว่ามีการเรียกกันไปคุยมีการประชุมอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะมาตรวจ
ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะมีการจัดอบรมกันก่อนนะคะในในแต่ละกลุ่มเป้าหมาย
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราจัดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะเราก็จะมีการพูดในเรื่องของเกณฑ์เกณฑ์ในการที่จะตรวจนะคะเพื่อที่เขาจะได้นำไปพัฒนาสถานประกอบการของเขาในแต่ละแห่งนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ประกอบการแต่ละรายนี่เขามีการให้ความร่วมมือหรือว่ามีความสนใจกระตือรือร้นกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่ในเรื่องของวันอบรมแล้วนะคะว่าว่าเราก็จะบอกว่าเกณฑ์ตรงเนี้ย
ค่ะ
มีมีอะไรบ้างแล้วก็ โชว์ให้เขาได้เห็นว่าถ้าเขาพัฒนาแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์ยังไงกับสถานประกอบการของเขานะคะก็ในเรื่องของการลงตรวจเนี่ยก็มีมีมีลงตรวจไปก่อนหน้านี้แล้วบ้างนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วเราก็จะมีของที่จะสนับสนุนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เกณฑ์ที่เราให้ไปเนี่ยเราก็จะแนะนำเขาก่อนนะคะว่าตรงนี้ไม่มีตรงไหนเขาเขาขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็ตรวจเยี่ยมแนะนำแล้วก็ให้เขาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มาตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ
มาดูความคืบหน้า
ใช่ค่ะว่าเขามีการพัฒนาไปอย่างไรแล้วก็เพื่อที่เราจะคัดเลือกผู้ประกอบการดีเด่นในแต่ละประเภทด้วย
แล้วถ้าหากว่าร้านค้าหรือว่าสินค้าบริการของกลุ่มไหนร้านไหนที่ได้เป็น The Best of แสนสุขนี้เขาจะได้อะไรหรือว่ามีอะไรพิเศษไหมคะ
ค่ะก็เราก็จะมีการมอบเงินรางวัลด้วยนะคะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น
อืมค่ะ
ไอตัวตัวคัตเอาต์นะคะตรงป้ายป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์แล้วก็จะเป็นสื่อทางของเคเบิลทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่มาท่องเที่ยวได้รับทราบว่าตรงนี้นะคือสุดยอดนะก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการของเขาด้วยอะค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจแล้วก็เรียกลูกค้ามาให้เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้การที่เรามาตรวจห้องน้ำนี่เรามีการนัดแนะเตรียมการอะไรไว้ก่อนแล้วใช่เปล่าคะ
อ๋อค่ะไอ้ตรงนี้ก็ทุกคนก็จะทราบในวันที่อบรมอยู่แล้วเนาะว่าใช่ใช่ว่าเราจะมีการที่แบบว่าอ่าอบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องกลับไปพัฒนานะแล้วเราก็จะลงมาตรวจตรงนี้ค่ะ
อ๋อว่าจะมาตรวจตอนนี้นะ อืมโอเคค่ะมีการพูดคุยกันแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะมาตรวจอะไรนะคะแล้วก็เรื่องของความสะอาดเนี่ยมาตรฐานนั้นต้องขนาดไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการ The Best of แสนสุขนะคะนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองแสนสุขที่มาตรวจประเมินมาตรฐานต่างๆแล้วนะคะยังมีคณะกรรมการที่ร่วมประเมินด้วยนะคะนั่นก็เป็นเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ารบกวนคุณพี่แนะนำตัวก่อนนิดนึงค่ะ
ค่ะ เอ่อ ชื่อวันธนีปานเพชรนะคะเอ่อ
ค่ะ
ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะคะ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นๆเรียกพี่แอนก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่าพี่แอนนะคะแล้วไม่ทราบว่าวันนี้พี่แอนมาช่วยกันตรวจห้องน้ำใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะความเห็นพี่แอน
ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่มาตรวจนะคะ เราก็จะใช้เกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะหรือเรียกสั้นๆว่าส้วมแฮท
อืมค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่ สาม องค์ประกอบ สาม ด้านด้วยกัน อันแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของความสะอาด ความสะอาดเราก็ดูตั้งแต่บริเวณในส่วนของพื้น
อืมค่ะ อืม
ผนัง เพดาน บริเวณ เอ่อ ก๊อกน้ำ อ่าง อ่างล้างมืออะไรพวกนี้นะคะเรา เราดู
อืม
เราดูทั้งหมดในเรื่องของความสะอาดนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของพวกขยะถังขยะอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องมีถังขยะสำหรับรองรับขยะหลังจากที่ผู้มารับบริการใช้แล้ว ซึ่งจะต้องมีฝาปิดนะคะ
อืม
เพื่อป้องกันพวกแมลงหรือว่าสัตว์ที่เป็นพาหะนำ นำโรคนะคะ แล้วอย่างหนึ่งในเรื่องของความสะอาดก็ควรจะดูแลในเรื่องของการจัดการในเรื่องของระบบการระบายอากาศ
อืม อืม
เอ่อ ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นหรือว่ามีกลิ่นอับชื้นอะไรพวกนี้นะคะ องค์ประกอบที่สองนี่ก็คือในเรื่องของความเพียงพอ ซึ่งห้องน้ำเนี่ย เอ่อ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างมาก ก็จะ
อืม
เอ่อ กำหนดให้มีส้วมนั่งราบนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าโถส้วมห้อยขาเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งที่สำหรับ เอ่อ รองรับผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งที่นะคะ ในเรื่องของความเพียงพอของ
ค่ะ
ของส้วมนะคะอืม ส่วนสุดท้ายในเรื่องของความปลอดภัยนี่นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนี่นะคะ องค์ประกอบสุดท้ายเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เนื่องจากว่าสถานที่ให้บริการในเรื่องของห้องส้วมสาธารณะเนี่ยต้องมาอยู่ในในที่เปลี่ยวนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ และในส่วนของพื้นเนี่ยต้องสะอาดแล้วก็แห้งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบหลักๆนะคะ ที่ในส่วนของทางคณะกรรมการที่ใช้ใช้ประกอบในเรื่องของการตรวจประเมินส้วมสาธารณะก็คือมีทั้งหมด สิบหก ข้อนะคะ ค่ะ
อืมก็คือต้องผ่านมาตรฐานทั้งหมดสิบหกข้อนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ถึงจะผ่านอ่าแล้วอืม
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น เป็นเกณฑ์นะคะ ซึ่งคณะกรรมการจะได้ตรวจ เอ่อทั้งหมดนี้นะคะ
อ๋อคือเรามีมาเป็นรูปเล่มแบบนี้เลยจะมาหาว่าแบบเฮ้ยคณะกรรมการแบบมั่วหรือเปล่าโมเมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะเรามีมาให้เห็นเป็นหลักฐานแบบนี้ชัดเจนเลยแล้วก็มีการติ๊กติ๊กไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ประกอบการได้ดู
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากตรวจไปแล้วเราก็จะมีคำแนะนำที่ให้เขาปรับปรุงแก้ไขอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้สำหรับห้องน้ำสาธารณะกับห้องน้ำที่บริการตามที่เป็นเจ้าของที่เป็นเอกชนนี่เหมือนกันไหมคะมาตรฐาน
ใช้มาตรฐานเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่า ไม่มีการลำเอียงว่าอ่ะของเอกชนจะต้องดีกว่าหรือว่าของ ห้องน้ำสาธารณะจะต้องดีกว่านะคะ เราก็จะมีมาตรฐานเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ก็จะมั่นใจได้ทั้งเรื่องของความสะอาด และก็เรื่องของบริการที่ดีด้วยใช่ไหมคะค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แอนด้วยค่ะ
สวัสดีบางแสน
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง เก้าสิบ ตันต่อวัน และมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์จากทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
เสริมบุญสร้างกุศลด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม ขอเชิญทุกท่านฟังเทศน์มหาชาติมหากุศล เวสสันดรชาดก สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา ร่วมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ณ วัดราชศรัทธา เชิญทุกท่านมาร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ จัดโดยเทศบาลเมืองแสนสุข
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ครับก็รางวัลที่ได้รับนะครับมีสองรางวัลนะฮะรางวัลแรกก็คือรางวัลที่รองอันดับหนึ่งนะครับทางด้านร้านอาหารนะครับแล้วก็อีกรางวัลนึงก็คือ รางวัลชนะเลิศนะครับของ ห้องพักนะครับของเรานะครับซึ่งร้านอาหารของเราก็คือ The Chardonnay by Restaurant นะครับส่วนห้องก็จะเป็นชา Resident นะครับส่วนที่ว่าถามว่าทำไมเราถึงคิดว่าเราได้รางวัลตัวร้านอาหารนะครับก็เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับทางด้านความใส่ใจเรื่องความสะอาดเป็นหลักทางห้องครัวเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราพยายามจะ up standard ของเราตลอดเวลาเพราะว่า คิดว่า จากการที่ไปเห็นที่ที่ดีหลาย ๆ ที่อื่น ๆ แล้วนะก็อยากจะให้เหมือนกับว่าทางบางแสนของเรา มีอะไรที่ว่าอยู่ใน standard ดีๆมากขึ้นนะครับ ก็เลย พยายามผลักดันตัวเองตลอด ผมว่าน่าจะเป็นข้อนี้มากกว่า ส่วนทางด้านของห้องพักชาเรสซิเดนต์นะครับ ก็ เราเราเริ่มจากตอนแรกเป็นห้องพักเล็ก ๆ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเรามี aim ที่ว่าเราอยากจะเพิ่ม unit ห้องพัก แล้วก็อยากจะขยายงานของเรา เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอะไรก็ที่เหมือนกับ เวลามีลูกค้าเรียกร้อง หรือว่าอะไรที่เราเห็นเกี่ยวกับทางด้านความปลอดภัยของลูกค้าเนี่ยเราก็จะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางด้านความสะอาดกับการ ของใช้ในห้องเนี่ยเราก็เลือกเลือกของค่อนข้างดี
เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้อง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราก็มาตรวจห้องน้ำสาธารณะกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มาพูดคุยกับคนที่ดูแลห้องน้ำสาธารณะก็อาจจะดูเหมือนว่ามาไม่ถึงนะคะ วันนี้ค่ะมูนินก็มาอยู่กับคุณป้าชวนพิษนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลห้องน้ำสาธารณะชายหาดบางแสนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณป้าค่ะ คุณป้าดูแลห้องน้ำตรงนี้มานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วค่ะสิบกว่าปีจะปลดแล้ว
นานแล้ว สิบกว่าปีเลยจะปลดแล้วด้วย
จะปลดเกษียณปีนี้
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณป้าตั้งแต่ทำมาเรามีการวางแผนการทำความสะอาดในแต่ละวันนี่กี่รอบกี่ครั้ง
วันหนึ่งก็ประมาณ เกือบสิบรอบนะคะ ถ้าคนเยอะนะคะ
เกือบสิบรอบเลยอืม
ถ้าคนเยอะ
แล้วปกตินี่ช่วงไหนคะที่จะมีคนเยอะๆวันหยุดราชการ
ค่ะ คนหยุดราชการอะไรเงี้ยวันหยุดค่ะ
มานี่คือแบบมากันแน่นมีต้องมาต่อคิวรออะไรแบบนี้ไหมคะ
แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ต่อหรอก เพราะเขาทำใหม่
อ๋อมีสองฝั่งแล้ว
อ่า ๆ มีสองฝั่งแล้ว
ค่ะแล้วเวลาที่มีคนเข้ามาใช้บริการนี่เรามีการจัดการยังไงการเก็บค่าบริการหรือว่าการมีสินค้าให้บริการนี่เรามีอะไรบ้างคะ
มีสบู่ มียาสระผม มีกระดาษ มีผ้าอนามัย มีพร้อมเลยค่ะ
อืมพร้อมเลยนะคะบริการคุณสาวๆด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วค่าบริการนี่คิดยังไงคะ
ๆ ค่าบริการสบู่ใช่ไหมคะ
มันอ่าค่าห้องน้ำอะไรอย่างงี้เราคิดไหมคะ
ค่าค่าห้องน้ำก็ห้าบาทจ้ะ
อืมห้าบาทเท่านั้นเอง
อาบน้ำสิบ
อืมแต่ว่าค่าคือเข้าห้องน้ำห้าบาทอาบน้ำสิบบาทแต่ห้องน้ำนี่คือสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะมีแสงสว่างถ้าคุณผู้ชมได้เห็นนะคะก็จะมีแสงสว่างที่เรียกว่าสว่างจ้าเลยนะคะเพียงพอแล้วก็พื้นห้องน้ำแห้งสะอาดมาก
จ้ะ จ้ะ จ้ะๆ จ้ะๆ จ้ะ
ห้องน้ำเยอะแยะขนาดนี้เราดูแลกันกี่คนคะ
ๆ สองคนค่ะ
สองคน
คนละข้าง
โอ้โฮฝั่งหนึ่งนี่มีกี่คนกี่ห้องคะผู้หญิงผู้ชาย
ห้อง ครั้งนี้ก็มีประมาณ สามสิบ ห้องนะคะ
อืม
เพราะอาบอาบของผู้ชายด้วย ผู้หญิงด้วย เราต้องดูแล
ค่ะ
ทางนี้ก็ห้องน้ำก็มีสองคน
อืม อืม
ก็ประมาณ สามสิบ กว่าห้องค่ะ
แล้วสำหรับตัวคุณป้าเองเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงคะสำหรับโครงการ The Best of แสนสุขที่เขามีการมาตรวจห้องน้ำมาดูแลความสะอาดห้องน้ำ
อาดีค่ะ เพราะเขาเป็นห่วง
อืม
ก็ต้องมาดูแล แล้วมาบอกเราว่า ตรงนั้นไม่ดีนะ คนนี้ไม่ดี เราก็ต้องปรับปรุง
อืมก็คือเต็มใจทำเลยเป็นหน้าตาของบ้านเราด้วย
อา อย่างงั้นดีมากใช่ ใช่ ใช่
อื ค่ะอยากให้คุณป้านะคะฝากอะไรถึงคนที่มาใช้ห้องน้ำใช้บริการห้องน้ำสาธารณะกันสักนิดหนึ่ง
จ้ะฝากดูว่าเงี้ย มาทำให้ช่วยกันทำความสะอาดให้หน่อยเข้าไปก็สกปรกบางทีผ้าอนามัยอะ
อืม อืม
เอามีตะกร้าใส่ก็ช่วยใส่ตะกร้าให้หน่อยอย่างดีนะ
อืม ค่ะ
บางครั้งทิ้งไว้ไม่ดีเลย บางทีใส่ไปเลยชักโครกก็ตัน
อืม
อ่า อยาก อยากบอกทุกคนเลยนะ ให้ช่วยทำความสะอาดให้ด้วย
อืม
เพราะเรา เราก็ทำไม่ทั่วถึง เพราะเราไม่ได้เข้าไป
ค่ะก็มีกันสองคน
อาจารย์มีสองคน
<chuckles>
บางครั้งก็มา ถ้ามามองอยู่เยอะหน่อยเราก็ต้องเข้าไปแล้ว เข้าไปดูแล
อืม
ถ้ายังไม่ค่อยมีเราก็ต้องปล่อยดูก่อน
อืม
ว่ามันคนน้อยมันก็เข้าบางคนก็ทำสะอาด เข้าไปก็สะอาดนะคะ บาง บางคน บางคนก็ไม่สะอาด มันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะโอเคเนาะก็แล้วแต่บ้านใครสอนมาว่าอย่างงั้น
<chuckles> จ้ะ จ้ะ <laughs> จ้ะ
<chuckles> ค่ะคุณผู้ชมคะก็ง่ายๆเลยนะคะในเรื่องของการใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะแล้วก็ให้สะอาดให้คนอื่นเขาสามารถมาใช้ต่อได้ก็คือใช้เหมือนใช้ห้องน้ำที่บ้านเรานั่นเองนะคะก็จะทำให้สะอาดแล้วก็คนที่มาใช้ต่อจากเราเนี่ยสบายใจได้ด้วยนะคะขอบคุณคุณป้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะเป็นโรงแรม เอส เอส บางแสนใช่ไหมคะพี่ธันวาได้ข่าวว่าที่นี่มีรางวัลการันตีแล้วด้วยอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ ในส่วนของปีที่แล้วนะคะ เราก็จะมีการทำในเรื่องของโครงการสุขาภิบาลในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะมีการประกวดสุดยอดส้วมน่าใช้ในบางแสนนะคะ ซึ่ง
อืม
ในส่วนของโรงแรม เอส เอส ตรงนี้เราก็ได้รับรางวัลผู้ประกอบการดีเด่นในเรื่องของห้องส้วมสาธารณะและอาคารบริการอาบน้ำจืดด้วยนะคะ
อืมค่ะแล้ววันนี้เรากลับมาทำไมคะ
วันนี้ก็ในส่วนนี้เราก็จะมาตรวจเหมือนเดิมนะคะ มาตรวจในการที่จะประเมินแล้วก็มอบป้ายก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าปีนี้เขาจะได้รับรางวัลผู้ประกอบการดีเด่นอีกหรือเปล่านะคะ
เขายังรักษามาตรฐานไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้อง
ค่ะคุณผู้ชมคะใครว่าห้องน้ำไม่สำคัญไม่จริงเลยนะคะบางคนนะคะใช้เวลาในหนึ่งวันอยู่ในห้องน้ำนี่นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องของความสะอาดจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ควรจะมีและก็ควรที่จะรักษาไว้ให้ดีที่สุดค่ะและช่วงนี้นะคะถึงเวลาที่เราต้องไปติดตามชมข่าวความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นแล้วค่ะ
สวัสดีบางแสน
น้องครับน้องทิ้งขยะในที่สาธารณะไม่ได้นะครับ มีโทษปรับนะครับเนี่ย
เปล่าครับพี่ไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ของคุณได้ไง ผมเห็นคุณเต็มตาเนี่ย
พี่จำผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่งั้นน่ะผมจะต้องจับคุณไปปรับนะครับเนี่ย
พี่จำผิดคนปะเนี่ยไม่ใช่ของผมหรอก
อ๋อไม่หรอกเห็นหลักฐานเห็นเต็มตาเนี่ย น้องเอา หยิบมาแล้วก็เอาตัวไป
ผิดคนแล้วพี่ไม่ใช่ของผมไม่ไม่ไม่ใช่ของผมพี่
ไม่ได้ไม่ได้น้อง
โอ้พี่ไม่อะพี่
เรามีเรื่องคุยกันยาวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ของผมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่เป็นที่สาธารณะนะน้องมาทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้อีกอย่างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทิ้งเจอจับปรับแน่นอน มาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ ด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาที่วัดราชศรัทธาค่ะก็มีการจัดงานพระธรรมเทศนานะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีพระนักเทศน์